สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ คลิปนี้พามาเที่ยวงานเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ จังหวัดอุบลราชธานีมีอายุครบ 231 ปีนะครับ แล้วก็เป็นปีที่ 122 ที่มีการจัดเทศกาลงานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และปีนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้ต้อนรับน้องสาวที่น่ารักนะครับ น้องปานรุ่งนะครับ ได้มาเที่ยว มาเยี่ยมมาเยือนได้มาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาด้วยกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่
9
อบอุ่นมากนะครับ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับ
รองรับ
น้องปานรุ่งนะครับ ก็
ผู้
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่รับชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ในงาน
งบประมาณทั้งสิ้น
เทศกาลเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต้นเทียนสวยงามมาก สวยงามอลังการจริงๆ ปีนี้ถ้าท่านไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวชมงานด้วยตัวเองนะครับ ก็ชมทางช่องของเรานะครับ แล้วก็ช่องของปานรุ่งนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศของงานแห่เทียนเข้าพรรษามาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะมานะครับ ปีหน้านะครับ เตรียมตัวมาให้ดีนะครับ อย่าลืมจองโรงแรมแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าโรงแรมเต็มหมดนะครับ
ตราบใดที่เรายังไม่รู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ขอเชิญ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับชมบรรยากาศ
เราจะไม่ยอม
ภายในงานนะครับ
หลุดจากบัลลังก์นี้เป็นเด็ดขาด เมื่อพญาวสวัตตีมารทราบปณิธานอันแน่วแน่ของพระองค์ก็ได้ระดมพลเสนามารมาขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของพระองค์ แต่พระองค์ก็ไม่หวาดหวั่นประการใดเมื่อพญามารอ้างว่าบัลลังก์ที่พระองค์ประทับนั้นเป็นของตนโดยมีเหล่าเสนามารเป็นพยานและท้าทายว่ามีใครเป็นพยานให้กับพระองค์บ้างมีบ้างไหมว่าบัลลังก์นี้เป็นของพระองค์ พระองค์สิทธัตถะจึงเหยียดนิ้วชี้ลงแผ่นดินเพราะในการให้ทานแต่ละครั้งของพระองค์นั้นทรงหลั่งทักษิโณทก
Narration of the Buddhist Lent Candle, Dejvidom District, Watchman
ทันใดนั้นพระแม่ธรณีจึงมาเป็นพยานและบีบมวย
Last Topic the budget for making candles in the amount of 2 million baht.
ผม หมายถึงมรรคมีองค์8 ประการ ซึ่งชุ่มไปด้วย น้ำ
Receive budget support from Dejvidom District, Dejvidom Municipality, or sub-district municipalities, administrative organizations,
และก็หลั่งออกมาเป็นทะเล ท่วมเหล่ามาร จนพ่ายแพ้หมดสิ้นไป คำว่ามารในพระพุทธ ศาสนา
or heads of government agencies, heads of state enterprises,
หมายถึงสิ่งที่ ฆ่าบุคคลให้ตายจากคุณงามความดี สิ่งที่ขัดขวางไม่ให้บุคคล
village headmen, merchants, barons, and people from Dejvidom District
บรรลุถึงความดี งามประกอบ ด้วยกิเลสมารได้แก่ความโลภความกลัวความหลงซึ่งเป็นตัวขัดขวางความดีทั้ง
in all sectors. Front diameter 70 centimeters, 50 centimeters height,
ปวง ขันธมาร
89 centimeters top.
ได้แก่ รูปเวทนา
Details of pattern on the front
สัญญาสังขาร
top is a picture of the Buddha
เป็นความหลง ในสภาพที่มีการปรุงแต่งอภิสังขารมารหมายถึงมารที่ขัดขวางไม่ให้หลุดพ้นจากสังขารคือการเวียนว่ายตายเกิดเช่นการทำบุญแล้วยังยึดติดอยู่ในผลแห่งบุญนั้นเทวปุตตมารหมายถึง
the
มารที่คอยขัดขวางเหนี่ยวรั้งบุคคลให้ห่วงพะวงอยู่ในกามสุขจนไม่อาจสละออกไปบำเพ็ญคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ได้มัจจุมารหมายถึงมารคือความตายเพราะความตายเป็นตัวการตัดโอกาสที่จะได้ทำความดีทั้งหลาย ตอนกลางฐานต้นเทียน ต้นเทียนวัดทุ่งศรีเมืองเป็นต้นเทียนทรงกลมประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 75 เซนติเมตรสูง 2 เมตรและส่วนยอดของต้นเทียนสูง 90 เซนติเมตรแกะสลักเป็นยอดบัวคว่ำบัวหงายบัวหงาย3ชั้นอันหมายถึงพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ที่ประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกที่หล่อหลอมจิตใจให้แสงสว่างนำทางชีวิตแก่ชาวอุบลราชธานีให้เจริญรุ่งเรืองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยาวนานกว่า 231 ปีมาแล้วแวดล้อมไปด้วยเทพกินรี3ตนหมายถึงโมหะความหลงหรือผู้หลงความลังเลสงสัยนั่นเองพร้อมด้วยพญาคชนาคามีหัวเป็นช้างมีตัวเป็นนาค เรื่องราวบนลำต้นเทียนประกอบด้วยเรื่องราวของพระพุทธเจ้าประทานพรแด่พระอินทร์ ท้าวสหัมบดีพรหมที่ได้เข้าเฝ้าเมื่อรู้ว่าพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและทูลอาราธนาให้พระองค์แสดงธรรมที่โลกเวไนยสัตว์ต่อไป เมื่อปลายลายอันประณีตไปดู
Of those who have made merit and live in the heavenly city,
บนขบวนต้น เทียนประกอบ ด้วย ลายเกวียนกนกเปล
where there is only happiness and no suffering, an image of hell landscape, which is the land of the last sinners, depicts
กนกก้านเลื่อย กนกก้านข กนกสามตัว ลาย ปากคาบดอกบัว แทรกด้วยลายดอกไม้นานาชนิด
Himmapan creators holding lotus flowers to offer as an offering
ในลำต้น และลายที่ทีมงานช่างได้ผสมผสาน
to the Buddha
กับลวดลายของท้องถิ่นคือลายประแจจีนลายแก้มชิงบัวลายไทยลายกลีบไม้อันวิจิตรอ่อนช้อยสวยงามตระการตา
at the end of the procession.
ต้นเทียนพรรษาอำเภอเดชอุดมวัดเมืองเดชประเภทแกะสลักขนาดใหญ่งบประมาณในการจัดทำต้นเทียนพรรษา
ตอนท้าย กราบธิดาพญามาร พญาวสวัตตีมาร ซึ่งเคยยกทัพมาผจญพระพุทธเจ้า เมื่อตอนก่อนตรัสรู้
จำนวน 2 ล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอำเภอเดชอุดมเทศบาลเมืองเดชอุดม
แต่ก็พ่ายแพ้ ได้ทหารสามพญามารตัวใหญ่ ร้าวกระ ล่อพระพุทธเจ้า
เทศบาลตำบลทุกแห่งองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง
ให้ตกอยู่ในอำนาจของพญามารและทุก
หัวหน้าส่วนราชการ
ลูกสาวพญามาร
หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกำนัน
มีสามคน คือนางกัณหา นางราธา
ผู้ใหญ่บ้าน
และนางปัญหา
พ่อค้าคหบดี
ทั้งสามนาง เข้าไปเล้าประโลมพระพุทธเจ้า
และประชาชนชาวอำเภอเดชอุดมทุกภาคส่วนลำต้น
ด้วยกลวิธีทางอุบายต่างๆเช่น
เส้นผ่านศูนย์กลาง 70 เซนติเมตร
เรียงภูษาอาภรณ์พิเศษ แปลงร่างเป็นสาวรูปงามเป็นสาว
สูง 2 เมตร 50 เซนติเมตร ส่วนยอด 89 เซนติเมตรสำหรับรายละเอียดภาพลายในส่วนของลำต้นแกะสลักเป็นภาพพุทธประวัติ
เป็นสตรีวินัยต่างๆบ้าง และพระพุทธเจ้า จึงเชื่อผู้สูงสุด แล้วก็ไปทรงสถิตประจำอยู่
ตามหนังสือจุติของปฏิสิทธิเทพบุตรคือพระเวสสันดรจากดุสิตสวรรค์มาเกิดโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากราคะโทสะ
ในที่สุด แม้แต่บริเวณพระเนตร เมื่อธิดา ประโลมพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธาภิเษก
โมหะประกอบเข้ากับลายไทย
รอบกราบถวาย
มีลายกระหนกเป
ทั้งสามธิดาบริวารแล้ว
กระหนกหัวหน้า
เมื่
กนกก้านขด กนกใบเทศ ส่วนยอดมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 70 เซนติเมตร สูง 89 เซนติเมตร แกะสลักเป็นลายบัวปุ่น ลักษณะแบบเป็นรูปมงกุฎไทย ส่วนฐานรองรับต้นเทียนมีขนาดความกว้าง 2 เมตร 79 เซนติเมตร ฐานรองรับต้นเทียนสูง 2 เมตร แกะสลักเป็นภาพพุทธประวัติทศชาติชาดกเป็นชาติที่ 4 ของพระพุทธเจ้า คือเนมิราชชาดกยิ่งด้วยบารมี พระมาตลีเทพสารถีนำราชรถไปอัญเชิญพระเนมิราชให้ชมนรก สวรรค์ของผู้ที่ได้ทำบุญและทำบาปไว้ ซึ่งมีต้นเทียนพรรษาประทับอยู่บนราชรถนำมาถวายเป็นพุทธบูชา ในวันเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 รายละเอียดภาพเทียนบรรยาย ซึ่งมีความกว้าง 3 เมตร ยาว 18 เมตร สูง 5 เมตร 39 เซนติเมตร ประกอบไปด้วย ส่วนหน้าเป็นภาพพญาครุฑเหินเวหาสี่กร นำหน้าขบวน และขนาบข้างซ้ายขวา โดยภาพพญาคชปักสิงห์ลักษณะหัวเป็นช้าง ลำตัวเป็นนก ร่วมนำขบวนด้านหน้านำขบวนเทียนพรรษาของอำเภอเดชอุดม วัดเมืองเดช มาร่วมงานเทศกาลประเพณีวันเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ส่วนกลางเป็นภาพพุทธประวัติทศชาติที่ 4 ของพระพุทธเจ้า คือพระเนมิราชยิ่งด้วยบารมี พระมาตลีเทพสารถีนำเวชยันต์ราชรถมาอัญเชิญพระเนมิราช ชมนรกสวรรค์ของผู้ที่ได้ทำบุญและทำบาปไว้ ซึ่งมีต้นเทียนพรรษาประทับอยู่บนราชรถ ส่วนท้ายเป็นภาพของเมืองสวรรค์ของผู้ที่ได้ทำบุญไว้ได้ไปอยู่ในเมืองสวรรค์ ซึ่งมีแต่ความสุขสบาย ไม่ได้รับทุกข์ทรมาน และภาพนรกภูมิ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งผู้ทำบาป สุดท้ายเป็นภาพสัตว์หิมพานต์ถือดอกบัวมาถวายเป็นพุทธบูชาปิดท้ายขบวน
บริษัทเทเวศาวัดทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน 217,000 บริษัทอีซูซุจำกัดอุบลราชธานี จำนวน
ต้นเทียนพรรษาอำเภอเดชอุดม
200,000 บาท บริษัทลง
วัดเมืองเดชประเภทแกะสลักขนาดใหญ่งบประมาณในการจัดทำต้นเทียนพรรษา
จำนวน 10,000 บาท บริษัทวีโฮมจำกัด จำนวน
จำนวน 2 ล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอำเภอเดชอุดม
การศึกษา
เทศบาลเมืองเดชอุดม เทศบาลตำบลทุกแห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้า คหบดี และประชาชนชาวอำเภอเดชอุดมทุกภาคส่วนลำต้น
ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
เส้นผ่านศูนย์กลาง 70 เซนติเมตร
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ
สูง 2 เมตร 50 เซนติเมตรส่วนยอด 89 เซนติเมตร
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สำหรับรายละเอียดภาพลายในส่วนของลำต้น แกะสลักเป็น